ขอให้รู้จักคำว่า เช่นนั้นเอง แล้วมันจะไม่มีความทุกข์ พุทธทาสภิกขุ ปัญหาเกี่ยวกับโลกธรรม ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ ได้นินทา ได้สรรเสริญ ได้สุข ได้ทุกข์ กลายเป็นของต่างกันไป ได้ลาภก็ยินดี เสื่อมลาภก็ยินร้าย นี่มันบ้า เพราะมันไม่เห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ลาภก็คือเช่นนั้นเอง เสื่อมลาภก็เช่นนั้นเอง ตามกฎของอิทัปปัจจยตา มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น ว่ามันได้ลาภ บ้าไปตามที่ได้ลาภ ถ้ารู้สึกว่าเสียลาภ เราก็บ้าไปตาม ความรู้สึกว่าเราสูญเสียลาภ ไม่มองดูที่เรา สักว่าเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้นเอง เช่นนั้นเอง และมันต้องเป็นอย่างนี้เอง ในโลกนี้ พอเห็นอย่างนั้นเอง เช่นนั้นเอง มันก็ไม่มีปัญหา เรื่องได้ลาภ หรือเสื่อมลาภ เรื่องได้ยศ เสื่อมยศก็เหมือนกัน ถ้าเช่นนั้นเองเข้ามา มันก็ไม่มีเรื่อง มันเป็นเรื่องหลอกๆ เหมือนกัน เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น นี่ ถ้าไปถือเรื่องความรู้สึกมากเกินไป มันก็ยินดี ยินร้าย นินทาหรือสรรเสริญ ก็ลองไปคิดดู มันมีมาก ยากที่จะหลบหลีก ถูกสรรเสริญเสียจนเลิศลอย ก็มาฟุ้งเฟ้อ จนตัวลอย ถูกนินทา ถูกเขาด่า ก็มานั่งโกรธ นั่งเสียใจ เหมือนคนบ้า ได้รับสรรเสริญ ก็บ้าไปอย่าง ได้รับนินทา ก็บ้าไปอย่าง เพราะมันไม่รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง คือว่า ในโลกมันเป็นเช่นนี้เอง แล้วนินทาก็สักว่าเป็นความรู้สึก สรรเสริญก็สักว่าเป็นความรู้สึก ก็เลยเป็นเช่นนั้นเอง ด้วยกันทั้งสองฝ่าย มันเหมือนกันที่ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง แล้วเราทำไมไปแยกมัน ให้ต่างกันอย่างตรงกันข้าม ให้รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเท่านั้น ช่วยจำให้ดีว่าอะไรอะไรเกิดขึ้น ก็ให้มันรู้สึกได้ว่ามันเป็นความรู้สึกเท่านั้นหนอ มันเป็นความรู้สึกแห่งจิตเท่านั้นหนอ เรื่องดี บ้า สุข ทุกข์ รวย จน เรื่องอะไรต่ออะไร ทุกเรื่อง มันเป็นความรู้สึกของจิต เท่านั้นหนอ พอเห็นเป็นความรู้สึก เท่านั้นหนอ มันก็หยุดเป็นทุกข์ทันที นี่ ธรรมะที่เป็นสุญญตา อนัตตา ตถาตา ดับทุกข์ได้ อย่างนี้ทุกระดับ ทุกเลวเลว โง่โง่ มันก็ดับได้ ทุกข์ที่สูงขึ้นไป มันก็ดับได้ ทุกข์ที่สูงที่สุด ละเอียดละออ มันก็ดับได้ จนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้น อยู่ในโลกนี้ เป็นคนธรรมดาสามัญ ทำไร่ทำนา หาปูหาปลา ได้กินไปวันหนึ่งก็เถอะ ขอให้รู้จักคำว่า เช่นนั้นเอง แล้วมันจะไม่มีความทุกข์ ถ้าเป็นปัญญาชน ก็ยิ่งจะต้องรู้ให้มากขึ้นไปอีกว่า มันเป็นเช่นนั้นเอง เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรที่จะไม่ใช่ เช่นนั้นเอง พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายปีใหม่เรื่อง ทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเอง วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบสอง เรื่องราวจากเพจเฟซบุ๊ก พุทธทาสภิกขุ